สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะอีกแล้วนะคะน้องอันค่ะ
โจครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะ Honda นะคะ เปิดตัวรถโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ
9 เดือน 9 ที่ผ่านมาทาง
ใช่แล้วค่ะบอกเลยว่า 9 เดือน 9 ทาง Honda ของเราก็ไม่พลาดเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าเปิดตัวรถคลาส
350 ซีต้องพาไปชมกันเลยนะคะ
350 ซีซีนะ
วันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนาะพี่โจเราก็มีมาให้ชมนะคะ บอกเลยว่า สดสดร้อนๆนะคะเพิ่งลงมาจาก
เมื่อวานเลย trailer มา
ใช่ค่ะ
Forza โฉมใหม่ที่เราเปิดตัวไปในเมื่อ9 เดือน 9 ที่ผ่านมานะครับผมจะเปิดตัวใน2รุ่นนั่นเอง
ค่ะ สองรุ่นด้วยกันใช่ไหมคะ
ก็จะเป็น โฉม standard นี่ครับผมที่นำมาชมในวันนี้ครับจะเป็นในรุ่นของ standard นะครับสีก็จะมาพร้อมกันทั้งหมด 4 สีนะครับผมก็จะเป็นสีดำนะครับผมสีดำเทาสีเทาดำนะครับผมแล้วก็เป็นสีน้ำเงินดำถ้าใครที่คิดภาพสีน้ำเงินไม่ออกนะครับผมจะเป็นสีน้ำเงินคล้ายๆกับ
สี่สีนะคะ สีแดงดำนะคะ ใช่แล้วค่ะ
PCX ปี 2018 นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเป็น
ออกไปทางฟ้าค่อนไปทางฟ้า
อีกรุ่นหนึ่งล่ะคะพี่โจ
เป็น
รุ่
รุ่นพิเศษนะครับผม
นพิเศษใช่ไหมคะ
โฉมพิเศษนะครับผมก็คือ Forza 350 นะครับ รถ สิงไทยนั่นเองนะครับผม
รถซิงไทนะคะ
พูดยากเหลือเกินนะครับผม
<laughs>
อาจจะตกปองนิดนึงนะครับผมรถซิงไทยนะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกันทั้งหมด2สีนะครับผม
ค่ะ
เป็นสีดำ
แล้วก็
แม็กทองแล้วก็เป็นสีเทาดำแม็กทองนะครับผม
รู้สึกว่าตัวนั้นเขาจะมาในส่วนของโลโก้เป็นสีทองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่นะครับผมโลโก้เป็นสีทองครับดูฮารุฮารานะ
ฮารุฮารากันไปเลยนะคะ
ครับผมและที่เพิ่มเข้ามานะครับผมในส่วนของ รถสิงไทยนะครับก็คือ
ค่ะพี่โจ
เพิ่มในส่วนของ Honda Smart Voice Control System นะครับน้องอันก็คือระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับผมบนสมาร์ทโฟนนะครับ
อืม
ทำงานผ่านแอป Honda Road Sync นั่นเองน้องอัน
ค่ะพี่โจ
สามารถควบคุมการทำงานของฟังก์ชันต่างๆนะครับด้วยเสียงนะครับน้องอันแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็น เหมือนจอยสติ๊กข้างๆนะครับผมจะตัวนั้นก็จะอยู่ในส่วนของรุ่นรถซิงไทป์นั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่าในการที่เราจะใช้งานในส่วนของการรับสายหรือว่าฟังเพลงใช่ไหมคะไม่ต้องแบบว่าละสายตาจาก
สั่งการต่างๆ ใช่นะครับผม ใช่ไม่ต้องละสายตาจากถนนเลยนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของNew
ค่ะ อืม
อันนี้นะครับผมเนี่ย New หน้าปัดเรือนใหม่เขาเรียกว่า New Premium Meter นั่นเองนะครับผมคือหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนั่นเองนะครับผม
ค่ะ
แบบใหม่ด้วยน้องงานแสดงข้อมูลแบบครบถ้วนนะครับ
แบบใหม่อีกแล้ว
ด้วยการเชื่อมต่อแบบบลูทูธทั้ง4ฟังก์ชันด้วยนะครับน้องงานอยากจะบอกว่าเหมือนรถยนต์มากนะครับผม
เหมือนมากเลยนะคะ
มีบลูทูธด้วยนะครับผม 4 ฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับผมจะมี การรับเข้าโทรออกนะครับผมการระบบนำทางนะครับผมการฟังเพลงนะครับผมแล้วก็การรับส่งข้อความนะครับผมรวมถึงที่เพิ่มเข้ามาในเครื่องยนต์นะครับแล้วอาจจะเป็นในส่วนของแจ้งเตือนแบบ
ค่ะ ค่ะ
Honda Selectable Torque Control นั่นเองนะครับผม คืออะไร
คืออะไรเอ่ย
ก็คือระบบการจับการทำงานและการควบคุมล้อหน้าและล้อหลังนะครับผมให้ทำงานสัมพันธ์กันน้องอันเพื่อ
อืม
ป้องกันการเสียการทรงตัวนะครับผมให้การทรงตัวในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม
ว้าว
ถึงเขาจะคันใหญ่นะครับเขาก็ขี่ได้แบบสบายๆนะครับผม
ใช่แล้วนะคะ
น้องอันผู้หญิงตัวเล็กๆน้องอันก็สามารถทรงตัวขับขี่ได้สบายๆนะครับผมเพราะในเทคโนโลยีของเขานะครับผมเอื้อมาให้กับผู้ขับขี่แน่นอนนะครับผม
ได้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ
ในด้านของสเปคของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่างว่านะครับเป็นคลาส 350 cc รุ่นใหญ่เลยนะครับผมนะครับผมจองเพียง
ใช่
1,000 นะครับน้องอันเพราะว่า
ส่งมา
หลังจากนี้ไปถ้าหมดไปแล้วก็จะได้จอง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมเพราะพิเศษมากๆส่วนใครที่อยากได้แบบ รถซิงค์ไทป์นะครับผมจองกันเข้ามาเลยนะครับจองเพียง
ใช่แล้วค่ะ
1,000 บาทนะครับผม
ถ้าแบบว่ามีรถเข้ามาเนาะพี่โจพวกเราแบบว่าจะพาลูกเพจมาชมกันแน่นอนนะคะในส่วนของรุ่นรถซิงไทยนั่นเองนะคะ
แล้วก็ ในส่วนของดาวนะครับตัว standard นะครับจะดาวเริ่มต้นเพียง 8,800 บาท
8,800 บาท
ปกติ Forza นะครับก็จะเห็นดาวอยู่ที่หมื่น up เกือบ 20,000 up เลยทีเดียวนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ตัว standard จะอยู่ที่
ค่ะพี่โจ
8,800 แล้วก็ในส่วนของรุ่น รถซิงค์ไทนะครับก็จะอยู่ในที่
รถซิงไทยนะคะ
8,900 นะครับผม
8,900 บาทเพิ่มขึ้นมาอีก100 บาท
ใช่ครับผมนี่คือราคาเริ่มต้นนะครับผมในการดาวนะครับผม
อือหือ
ตัวนี้สามารถจัดงวดสั้นงวดยาวได้ตามใจคุณลูกค้าเลยนะครับยาวสุดได้ถึง
60 งวดนั่นเองนะคะ
60 งวดนั่นเองนะครับผม ว้าว
นี่เลยนะคะใครสนใจก็จองกันเข้ามานะคะ
อย่างที่ ใช่ อย่างที่แอดมินขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ในส่วนใครที่ มองหา โฉมปัจจุบันนะครับทางชาญยนต์เราก็มีเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครบสีกันเลยทีเดียว นะครับไม่ต้องจองกันนะครับผมเพราะว่าเรามีครบให้เลยนะครับพร้อมส่งนะครับผม
ใช่แล้วค่ะพร้อมส่งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวนะครับผมทุกสีจะเป็นสีออกแบบสีด้านเนาะน้องอันเนาะ
ใช่ค่ะ นี่เลยนะคะส่วนในเรื่องของตารางนะคะแอดมินของเราขึ้นให้แล้วนะคะ
ใช่แล้วนะครับผม
ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอนะคะไว้ไปประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ
ใช่ นะครับผมพิจารณาได้ตามใจคุณลูกค้าเลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะหรือว่ามีข้อสงสัยด้านไหนนะคะทักเข้ามาค่ะทัก inbox กันเข้ามานะคะสอบถามแอดมินของเราได้เลยนะคะแอดมินของเราพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ
ใช่นะครับผมอยากจะบอกว่า Forza นี่ตอบโจทย์นะครับล้ำมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันนะครับผมหรือว่าการจุของ โอ้โห
อืม
ตอบโจทย์มากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับผมในการแบบโปรโมชั่นของรุ่นต่างๆ แล้วก็มาจนถึงรุ่นใหม่โฉมใหม่
ค่ะ ตัวโฉมใหม่นะคะ
ในวันนี้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามพูดคุยเข้ามาผ่านทาง inbox ได้เลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ทุกเพจนะครับผมหรือโทรเข้ามา เป็นเบอร์สายตรงเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเบอร์อะไรนะครับน้องอัน
0
0819743003 นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
น้องอันกลับไปนี่น้องอันเตรียมตัวนะครับ
081-974-3003 นะคะ
นะครับผม น้องอันเตรียมตัวไปจำมานะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ
จากกันไปนะคะฝากนิดนึงนะคะในช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะเราก็ติดตามข่าวสารเราก็เป็นห่วงนะคะในส่วนของลูกเพจทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะสวมแมสก่อนออกจากบ้านนะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะทุกครั้งนะคะแล้วก็นะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วก็อีกทั้งยังมีในสถานการณ์นี้ในช่วงนี้นะคะก็มีข่าวของพายุนะคะก็
เฮอริเคนไหมน้องอัน
ถ้า ไม่ค่ะก็ฝนตกหนักนะคะปะปลายกันไปในส่วนของแต่ละจังหวัดนะคะอย่าลืมพกร่มนะคะหรือถ้าใครอยากได้ร่มนะคะมาซื้อรถที่ชาญยนต์นะคะ
ไม่นะครับ ได้รถได้ร่มนะครับผม
ใช่ค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้น้องอันนะคะแล้วก็
โจครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ